สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยแล้วก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ แล้วก็ประเด็นต่างๆที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop แล้วก็กำลังถูกพูดถึงและเป็นที่สนใจอยู่ในตอนนี้นะครับ และสำหรับในคลิปนี้เองเราก็จะมาพูดถึงสมาชิกหนึ่งคนนะครับจาก aespa นั่นก็คือหนิงหนิงนั่นเอง ในตอนนี้นะครับหนิงหนิงเนี่ยได้พบเจอกับเรื่องราวดราม่าจากชาวเนติเซนเกาหลี ที่เข้ามาพูดถึงหนิงหนิงเกี่ยวกับการให้กำลังใจนักกีฬา Olympics จากประเทศจีนที่สามารถคว้าเหรียญทองได้นะครับ อย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับว่า Ningning จากวง aespa นั้นเธอเป็นสมาชิกชาวจีนคนเดียวในวงนี้นะครับ และเรื่องราวนี้นะครับก็เริ่มต้นขึ้นเมื่อวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ Ningning ได้มีการพูดคุยกับแฟนๆในบับเบิลนะครับ โดย Ningning นั้นบอกเอาไว้ว่า ว้าว คืนนี้ได้เหรียญทองเหรียญแรก ฉันดีใจมากๆ และนอกจากนั้นนะครับก็ยังได้มีบอกเพิ่มเติมเอาไว้อีกว่าเธอนั้นเนี่ยได้รับข่าวนี้มาจากคุณครูประจำชั้นของเธอที่ประเทศจีนนะครับ โดยคุณครูของ Ningning นั้นก็ได้มีการส่งข้อความมาบอกว่านักกีฬาทั้งสองคนนั้นเป็นศิษย์เก่าของคุณครูเองหนิงก็เลยดีใจมากๆที่ทั้งสองคนนั้นสามารถคว้าเหรียญทองจากการแข่งขันกีฬาครั้งนี้มาได้ แต่ว่าข้อความที่ Ningning ได้มีการโพสต์ลงไปในบับเบิลเนี่ยยังไม่จบเพียงแค่เท่านี้นะครับ เพราะว่า Ningning ก็ได้มีการให้กำลังใจกับนักกีฬาทุกคนที่เข้าแข่งขันในงานครั้งนี้นะครับ ไม่ใช่แค่เพียงนักกีฬาจากประเทศจีนเท่านั้น แต่ว่ารวมไปถึงนักกีฬาทั่วโลกเลยทีเดียว โดย Ningning ก็ได้มีการพูดเอาไว้นะครับว่านักกีฬาทุกคนเก่งมากๆ ฉันกำลังดูอยู่ Ningning เนี่ยบอกว่าตอนนี้เธอกำลังดูกีฬาอยู่นะครับ ในตอนที่กำลังโพสต์ลงไปในบับเบิล และก็ได้บอกต่อเอาไว้ว่าฉันคิดว่านักกีฬาทุกคนจากทุกประเทศนั้นทำงานกันหนักมากๆ และทุกคนน่าทึ่งมากๆเลยนอกจากประโยคนี้นะครับยังมีข้อความทิ้งท้ายเอาไว้ด้วยโดย Ningning นั้นก็ได้บอกเอาไว้ว่าคนทั้งโลกนั้นเป็นครอบครัวเดียวกัน จากข้อความแรกนะครับที่ Ningning ได้แสดงความยินดีกับเหรียญทองของประเทศจีน เธอนั้นก็ได้พิมพ์เป็นข้อความภาษาจีน แต่ว่าในข้อความถัดมาที่ให้กำลังใจนักกีฬาทุกคนไม่ว่าจะเป็นชาติไหนสัญชาติไหนจากประเทศไหนเนี่ย Ningning ก็ได้พิมพ์ด้วยภาษาเกาหลีนะครับแต่ว่าข้อความของ Ningning ครั้งนี้ก็ทำให้เกิดประเด็นดราม่าขึ้น เมื่อชาวเนติเซนเกาหลีนั้นรู้สึกไม่พอใจที่ Ningning ได้มีการให้กำลังใจนักกีฬาชาวจีนนะครับ และก็ได้เข้ามาคอมเมนต์วิจารณ์เกี่ยวกับการกระทำนี้ของ Ningning และนอกจากนั้นนะครับเรื่องนี้เนี่ยก็ยังเป็นข่าวใหญ่โตเลยทีเดียว และในตอนนี้เองนะครับในเว็บ Naver เนี่ยก็มีคนเอาเรื่องนี้เนี่ยไปพูดถึงไปตั้งกระทู้ในเว็บบอร์ดข่าวนี้นะครับแล้วก็มีคนเนี่ยเข้าไปกดอ่านแล้วก็เข้าไปคอมเมนต์กันมากมายเลยทีเดียว และจำนวนคนที่เข้าไปอ่านข่าวนะก็มีจำนวนที่เยอะมากๆเลยนะครับบางหัวข้อเนี่ยก็มีมากถึง สองหมื่น กว่าคน บางหัวข้อเนี่ยก็มากกว่า ห้าพัน กว่าคนเลยนะครับและนอกจากนั้นนะครับสาเหตุที่ทำให้หลายๆคนนั้นเข้าใจผิดกับ Ningning ในครั้งนี้เนี่ยก็เกิดมาจากแหล่งข่าวนะครับที่ได้มีการนำเรื่องนี้เนี่ยไปตีข่าวแล้วก็อัพลงไปให้แฟนๆนั้นเนี่ยได้เข้ามาติดตามข่าวสารนะครับตอนนี้นะครับหลายๆคนเนี่ยก็ได้มีการออกมาบอกว่าแหล่งข่าวที่ได้นำข่าว Ningning ไปโพสต์นั้นเนี่ยมีการบิดเบือนข้อความของ Ningning ออกไปนะครับเพราะว่า Ningning นั้นไม่ได้ให้กำลังใจและก็ยินดีกับประเทศจีนประเทศเดียวนะครับแต่ Ningning นั้นก็ยังได้มีการโพสต์ให้กำลังใจนักกีฬาทุกคนจากทุกประเทศเลยด้วยซ้ำแต่ว่าทางต้นข่าวนั้นเนี่ยก็ได้มีการ แคปรูปในบับเบิลมาเพียงแค่การให้กำลังใจประเทศจีนเท่านั้นนะครับไม่ได้แคปมาทั้งหมดของข้อความหนิงหนิงที่ได้มีการอัพลงไปในบับเบิลจนทำให้ชาวเนติเซนเกาหลีเนี่ยเข้าใจผิดแล้วก็เข้ามาตามด่าหนิงหนิงเข้ามาตามวิพากษ์วิจารณ์หนิงหนิงกันอย่างมากมายเลยนะครับสำหรับเรื่องราวนี้ชาวเนติเซนบางคนนะครับก็ได้มีการตั้งคำถามกับหนิงหนิงขึ้นมาว่าเธอมีความสุขมากหรอจากการที่ประเทศของเธอคว้าเหรียญทองไปได้ทั้งๆที่เธอทำงานและหาเงินอยู่ในประเทศเกาหลีบางคนนะครับก็ได้มีการบอกเอาไว้ว่าพวกฉันนั้นไม่อยากให้ค่ากับไอดอลชาวจีนที่เข้ามาทำงานในเกาหลีเลยเธออยู่ที่เกาหลีมานานกี่ปีแต่เธอก็ยังคงร่วมแสดงความยินดีให้กับบ้านเกิดของเธอก่อนที่จะพูดถึงประเทศที่เธอทำงานอยู่ด้วยซ้ำแต่ว่าก็ยังมีคอมเมนต์จากชาวเนติเซนบางส่วนเช่นกันนะครับที่เข้ามาพูดแล้วก็พยายามทำความเข้าใจกับเรื่องนี้โดยคอมเมนต์หนึ่งนะครับก็ได้บอกเอาไว้ว่าหนิงหนิงได้มีการโพสต์ข้อความลงไปตั้งแต่วันที่ห้าก่อนเรื่องนี้จะเกิดขึ้นทุกคนกำลังเข้าใจผิดอยู่นะอีกคนนึงนะครับก็ได้มีการบอกเอาไว้ว่ามันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากสำหรับไอดอลต่างชาติดังนั้นโปรดทำความเข้าใจและหยุดต่อว่าเธอนะทุกคนและก็ยังมีอีกหนึ่งคอมเมนต์นะครับได้บอกเอาไว้ว่าหยุดต่อว่าเธอเลยเพราะความจริงเธอเป็นคนจีนและการสนับสนุนประเทศบ้านเกิดของเธอนั้นก็ไม่ใช่เรื่องผิดเลยแต่ที่สำคัญทุกคนจงอย่าลืมว่าเธอนั้นไม่ได้ให้กำลังใจและยินดีแค่กับประเทศจีนเธอนั้นยังได้ให้กำลังใจนักกีฬาทุกคนรวมถึงนักกีฬาเกาหลีด้วยได้โปรดมองเธอใหม่และให้โอกาสเธอได้อธิบายอีกครั้งนี่ก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนนะครับของชาวเนติเซนที่มีทั้งด้านลบแล้วก็มีทั้งด้านบวกนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับหนิงหนิงในครั้งนี้แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่างที่ชาวเนติเซนคนหนึ่งได้บอกไปนะครับว่าหนิงหนิงได้มีการโพสต์ลงไปในบับเบิลตั้งแต่วันที่ห้าแล้วและก็ยังมีข้อความบางส่วนนะครับที่ข่าวเนี่ยได้มีการบิดเบือนความจริงไปและไม่ได้นำออกมาเปิดเผยทั้งหมดนั่นก็คือหนิงหนิงไม่ได้มีการให้กำลังใจแค่ประเทศจีนบ้านเกิดของเธอเพียงประเทศเดียวนะครับเธอนั้นยังได้มีการให้กำลังใจกับนักกีฬาทั้งหมดรวมถึงนักกีฬาเกาหลีด้วยตอนนี้นะครับเรื่องราวนี้ของหนิงหนิงเนี่ยก็ยังเป็นข่าวอยู่แล้วก็ในเว็บบอร์ดต่างๆของประเทศเกาหลีนะครับทั้งใน Naver แล้วก็เว็บอื่นๆเนี่ยก็ยังคงมีคนมาตั้งกระทู้แล้วก็พูดถึงเรื่องนี้กันอยู่มากมายเลยทีเดียวตอนนี้เองนะครับยังไม่ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวใดๆจากหนิงหนิงแล้วก็ เอส เอ็ม Entertainment นะครับถ้าหากว่ามีเรื่องราวอะไรอัปเดตเราจะรีบนำมาทำคลิปแล้วก็มาเล่าให้ทุกคนฟังกันอีกครั้งหนึ่งแน่นอนเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ใครมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวที่เรานำมาพูดก็อย่าลืมมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นแล้วก็คอมเมนต์กันที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเราก็ขอเป็นกำลังใจให้กับหนิงหนิงที่ต้องเจอเรื่องราวแบบนี้นะครับเพราะว่าตอนนี้เองประเด็นนี้ก็กำลังเป็นเรื่องราวให้ถกเถียงกันมากมายเลยนะครับระหว่างชาวจีนแล้วก็ชาวเกาหลีนอกจากหนิงหนิงที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องนี้แล้วเนี่ยก็ยังมีสมาชิกจาก บี ที เอส อีกหนึ่งคนนั่นก็คือ อาร์ เอ็ม นะครับที่ถูกชาวจีนนั้นเข้ามาพูดถึงแล้วก็คอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับเรื่องการให้กำลังใจ นักกีฬาชาวเกาหลีด้วยเช่นกัน ตอนนี้ไอดอลต่างชาติในเกาหลีเนี่ยต้องวางตัวกันให้ดีๆมากๆเลยนะครับ เพราะว่าเรื่องราวดราม่าเนี่ยเกิดขึ้นง่ายมากๆ แล้วก็เรื่องราวระหว่างเกาหลีแล้วก็จีนนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่sensitive มากเช่นกันนะครับ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ Ningning แล้วก็ไอดอลศิลปินทุกคนนะครับในตอนนี้ขอให้ทุกคนนั้นไม่เจอกับเรื่องราวดราม่าแบบนี้อีกนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามช่อง OMK KPOP เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ และกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ